อ้าว
เอ้ยอหย่างนี้พี่น้อง น้ำใสๆอย่าสิ่งตากูเขา <laughs> สาโทครับโอ้ห้อยหลอดซีมบ่เนี่ย
บ้ามือก็
บ่ห้อยหยังโอ้เพิ่นอันนี้ซื่อ
มัน น้ำจันมันไงดินน้ำจัน
อืม
อ้าวสวัสดีครับ
นะครับ เดี๋ยวสาโทผัดนกและผัดกบมันนี่
นั่นหลายมันก็เลิกไว้เลย
ครับ
มันบอกหกโมงแล้วเขาไปตีหานอนใหญ่
เดี๋ยวสิมา จัดการเคียงผัดครับผม นี่ครับขากบเด้อพี่น้อง
ถอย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 
<laughs> บ่แม่นเขียนขากเด้อ <laughs> ขากบจากเวียดนาม
ตาเขียด
ส่งมันเป็นร้านขายครับผมร้านขายของของพวกเวียดนามพวกนี้มีกบมีปลาไหลครับ เดี๋ยวสิมาสับเป็นท่อนจังซี่เอาเนาะนี่เป็นท่อน เป็นท่อนแล้วครับเพราะว่ากระดูกมันแข็งนะกบใหญ่ สีสันนะครับผม
เที่ยงหวานมันซะน้ำข้าวหวานมาเลย
นี่ครับ
ว้า มันก็หวานเลย
กำลังสับนกอยู่พี่น้อง
หมูจะบอกว่าโอ้ยเวียดหวานได้มาสั่นว่า
หวาน
ก็
ถ้าเป็นเอ่อซี่โครงครับเดี๋ยวสิมาล้วนกระเทียมทอดกรอบๆเนื้อนี่สิผัดใส่ทีหลังครับ
หวานว่ะ เอ้ยเมียมาเลยทำไม
ถ้าเป็นกบถือว่าเขาเออนี่ไว้แล้ว
มันบ่มีแอลกอฮอล์เลย <laughs> คือแต่บ่มีแอลกอฮอล์เลย
อย่าว่าเลย
นะครับ
อย่าว่า
รสหวานรับประทานง่ายกว่า
ตามเคียงเรียบร้อยครับผม
หวานนี่แหละหม้อไว้ หม้อแบบนิ่งไม่ได้หม้อนิ่งๆเลย
นะครับ นะครับ
โอ้ บ่ผิดพลาดเลย
หอม
อุตส่าห์ว่าแก้ได้แก้ตั้งใจเลย เอาจนต่ำนะมันจน บ่คิดว่าโทษมาโทษจังหวะพอดีเด้อนี่
หวานจุยๆพี่น้องเลย
เออต้องนัดกันด้วย
ว่าเป็นหมดขึ้นปากเลยเอาความหวาน
เอาแต่ก็
นี่ครับสุดยอดเลย
โอเคเอา
เอาสั่น พี่แก้วหน่อยเลย
เอาไปประวิตรเนี่ยโอ้ย
เออ คืออยู่ดีละ
นี่บ่
อืม
เอาเฮาเลี้ยงแก่ได้เฮาเฮ็ดแก่ได้นี่
เออซ้ำนี่แหละ
แต่ก่อนมันหวานแห้งหวานจนดู
ถือว่าบ่แก่ถือว่าบ่ฝาดแต่ว่าหวาน
อืม
เข้าท่าอยู่
ผมว่านะซิมมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมา
ขึ้นปานใดนะ
สับให้มันแล้วครับผม นี่ครับทางนี้สิเป็นเนื้อเดี๋ยวสิมาซอยเอาครับทางเป็น ซี่โครงครับผมเดี๋ยวสิมาทอด กระเทียมกรอบๆค่อยผัดครับ
เห็นเอียงมาทางคนนี้จังต่ำเออ
กำลังใส่คนๆโอ้ ติงลิงติงลิงแล้ว
ของดีมีน้อย
บ่น้อยแล้ว พอบ่
พี่น้อง น้ำใสติงลิงครับ ตอนนี้น้ำลายเหนียวแล้วถือไปแก้วนึง <laughs> หวานตุยตุยแล้ว
เพิ่นบ่เฮา
นี่ครับเอาเดี๋ยวไปก่อนกินหอยไปก่อน กันจิ้ม นี่ครับหลังจากเราลวนนกให้กรอบครับผม ใส่กระเทียมทีหลังเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเริ่มผัดเลยครับ ครับ ลวนเคียงให้หอมครับ
มันแดดแห้งแล้วยังใส่ลง
แล้ว หลังจากหอมแล้ว
ไปทาง
ใส่กบเลย
พวกเพิ่นว่าโอ้ยมันหลอดตายหรอกเพิ่นว่า บ่หลอดตายเลย มันมาบ่ซื้อดอก คือมันแตก
ตำเคียงนี่ใส่ขี้เหม็นนำเด้อพี่น้อง
ตายบ่ตายอยู่คนเราไปได้หลาย
เปิดหาในเน็ตแต่ว่าจะเฮ็ดได้ไหม
กะเพราจากต้นครับใบมะกรูดก็จากต้น นี่ใบมะกรูด บ่ได้ไปถ่ายตอนเก็บให้เบิ่ง น้ำปลาลงไปเลย
โอ้ย
รสดีครับ รสดีหมดบ่
นะครับตอนนี้ส่งพักพุทธไปหาเลย บอกว่าผมมึกผมบอก
น้ำมันหอยครับ ผงนัว
อ๋อ
น้ำตาล
ตัวแรกคือว่าครับบนคือสีม่วงเนียนวะ
โมเมนตัวนั้นมันอยู่มัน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 มีอีกคนหนึ่งมันอยู่ในเกวิก
อ๋อ
คือถนนด้วยกันนะมันเลยบอกถึงของบอก ต้องปล่อยปักมุดไปให้ตรงสุสาน
เดี๋ยวสิมาปิดฝาไว้ครับผม
ตอนนั้นเปิด Google Map เขาไปไหนเลยมัน
ให้เนื้อมันสุกก่อน นี่ครับหยอดน้ำลงไปจักหน่อยครับผม ให้กบมันสุกแล้วก็เราค่อยมาเร่งเฮ็ดน้ำแห้งครับผม แล้วมาคั่วกลิ้งให้แห้ง นะครับได้เวลาเร่งให้น้ำแห้งแล้ว
นะ
นะครับกระชายครับผมใส่เลย
ไปมือนี่นะมือที่สองเนี่ยหอดไทยมือแรกอยู่กรุงเทพมือสองลงเชียงใหม่ลงเชียงใหม่เลยไปหาอย่าง ไปกับไปหาอาหารทางเลยแล้ว ทอดกบผัดกะเพรากบผัดเผ็ดกบ ก็จะเดียวเลย
ที่กบอย่างเดียวเลย
นะกบอย่างเดียวเลย
ใบมะกรูดครับ
สี่เมนูแล้วมีแต่กบ
ปลาไหลบ่มีเลยเดี๋ยวนี้
แล้วมันอยากเนาะนำไปเลย
กะเพรา
โอ้ยว่ามันบ่ได้หลายเนาะเลยสั่งมาหลายๆนะสั่งมาหลายๆอย่าง
เรียนมาเฮามันก็หลายเนาะ
โอเคครับพร้อมเสิร์ฟใส่ละจานเจ้า
นี่อาจารย์นี่
เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันครับ
Já, já, já.
นี่ครับ เมนูผัดกบ
Er það ekki? Já.
นี่
Jú, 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 ég var að ég var að vinna
กำลังสิผัดนกครับ
upp á þaki, það er bara rigningun en ég get ekki kárað. Rigning. Já, því ég er heima.
ครับใส่นกเลย
Já. Jú, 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 jú. Þú fæ bara alveg pottþétt franskt í dag. Já. Já. Já, ég sá það.
โอ้ยมันโดดเรื่องของไว้เลยนี่บาง
ครับหย่อนน้ำจักหน่อยครับผมไม่ให้ติดกระทะครับ
มันมามันมาแห้ง
Já.
นี่ล่ะ แล้วว่าจะพารอบสอง
สามสิบปี
Já. Nei. Jú, jú.
นี่ จักหน่อยเราปรุงแล้วก็เอาตัวที่ว่าเราลวนใส่
เอาใบใส่น้ำ
นี่ครับตัวนี้สิเป็นผัดเนื้อก่อนฮะ
ใบ
เออใส่น้ำก็สุดยอดแล้วสไลด์
เด็ดอ่อนๆใส่เนาะ
อืม
ถ้ามันแก่
อืม ตอนบ่แม่นอ่อม แต่ก็ใส่ได้ผัด
หอมเนาะ
อืม ใส่ใบสไลด์ในต้นด้วยพี่น้อง เดี๋ยวมาปิดฝาไว้ครับให้เนื้อนกสุกแล้วก็แต่ว่าปรุงแล้วปรุงคือเก่าแล้วพี่น้อง แล้วเราสิใส่ส่วนผสมหลายกว่าเก่าเพราะว่านกมันหลายครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้เนื้อนกสุกก็คือ ตัวที่เราทอดลงแล้วก็ใส่ผักลงก็เสิร์ฟเลย นะครับ ใส่สไลด์เลย
แม่ง โอ้ยบ้าน
ขนาดว่าเพื่อแล้วเพื่อมือมันอะไร เลยมือมันอีกไปพานะ
Sjáðu þetta. Rock lampi.
นะจะมาซิมมันนะ ขอซิมบ่ได้รสชาติบ่
เอาเลย
ข่อยม้วนปากอันนี้ไหม
Og Ví.
นะ
ข่อยม้วนปาก แต่กินบักพริกซื่อๆก็ยังจืดอยู่ ใส่น้ำปลาอยู่เด้อ ข่อยม้วนยาม้วนปากไหมปากมันจืด ไปถอนเขียวมาพี่น้องเอ้ย สูบยาก็ได้ม้วนปากก่อนมันสิปากจืดปากอันนี้แผ่ว เนาะ ซิมเบิ่งสิได้ใส่อันนี้เด้อ ชื่อหยังก็เป็นจืดๆหมดละเดือนนี้ เป็นไง
โอ้โห มันออกเข้มครับ
ฮะ
มันออกเข้ม
น่ะเห็นบ่ เป็นยังว่าล่ะปลาข่อยมันจืดยังวะ มันบ่ได้รสชาติ
เข้มอยู่แต่แสบอ่ะ
เออก็นัวเลิกแล้วมันแซ่บ แต่จืดๆมันสิแซ่บบ่
แต่เข้มยังเวลาหาน้ำปลาเนาะ ยังบ่ต้องปรุง
อืม
เข้มหลายก็บ่ไหวเนาะเอาน้ำมาใส่เอาแล้ว
อืม นะครับใส่ผักเลย เคยขัวกิ้งขัวแห้งแล้วพี่น้อง
บ่าวอยู่นะบ่าว ไปยัง
ปิดฝาครับให้มันหอมมันค่อยมาเสิร์ฟปิดไฟเลย นี่ครับ ขัวกิ้งครับผม
เอาแค่นี้เลยได้ยิน
เมืองหน้าตาไก่ครับผมขัวกิ้ง
มันเป็นอย่างเนาะมันจะเป็นแนว
พร้อมเสิร์ฟ หน้าตา
บ่ต้องเฮ็ดใหญ่เด้เฮ็ด
นะครับ
ได้มันก็ได้ขาย
น้อยๆนะ
เฮ็ดขาย
นี่ครับ
คือเหมือนเขาขายขายออนไลน์เด้อเนาะ
ผัดกบผัดนก
อืม
นกนี่เนี่ยเขาถอดเขาเนี่ยมันสีดำครับนก
เขายัง สั่งนั่น แต่ว่าเรายังสั่งไอ้พิมพ์อยู่นี่สามร้อยแล้วว่าไปส่งเฮียนนั่นเฮียนนี่เด้อ
เปิดมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับ บรรยากาศแซ่บๆ เดี๋ยวซิมผัดเบิ่งพี่ผัดนกกับผัดอันนี้เป็นไง
อ่า นี่มือ
รสชาติ แต่ถามถามคนผัดนี่บ่ฮู้เด้เพราะว่ามันอันนี้แล้ว
บ่ได้กิน
ปากมันซ่าไหม อมยาอันนี้หมอให้ ม้วนปากมันปากซ่า
โอ้โห
ผัดกบ
บ่ได้กิน
อืมผัดกบกับผัดนก
สอง ปีกว่าแล้วผัดกบ
แข็ง
บ่กระดูกมันถอดแล้วคน เดี๋ยวกบพวกนี้กบเดือนหน้ากบอันนี้กบเฒ่าแล้ว กบอายุ
กบภูเขาว่ะ
มันก็กบเลี้ยงเขาเนี่ยคือว่า
เขาว่ากบภูเขา
กบเลี้ยง
กบเลี้ยง
บ่มีดอกกบพันละไงบ้าน คือเหมือนมันมันหมดแล้ว
มันต้องเลี้ยงเลี้ยงธรรมชาติปล่อยนี่อยู่ในทงในนาเลยว่าด่างออกไปนะ
แซ่บ
เหลือไปสองแก้ว
นะครับแซ่บ เจ้ขัวกิ่งเลยพี่น้องนก ต้นเหนียก็มีอยู่ทางเหนืออัน กบเบิ่ง
นกเป็ดบ่
เนาะนกก็
นกขาวๆนะ
เคยซื้อมาผัดนั่นน่ะ
นกเอ่อขาวๆที่ยิ่งหนาขึ้นมามา
รู้สึก รู้สึก
ไอ้หยิบมาจีบเลย
มาฮะ
ยังจะเป็นเพียงนึง อย่าหลายเด้อเฮ็ดเฮ็ดบ่ไปบ่ได้ตีห้าแล้ว
โอ้ยมันอ่อนมือเนี่ย
สิดิ้นให้ว่าว่าอันนี้ว่าดิ
มันขึ้นหนาอยู่เลย
นั่งมานั่งกะเพราจากต้นพี่น้อง
มันขึ้นหนาอยู่
แก้วผ้าให้แก้วเอาแก้วหน่อยๆ แต่แขกให้แก้วใหญ่จังได๋จังไหนวะ เนาะ โอ้ย
เออนั่นแหละ
ไปรอถ้าแขกมากเลย
หน่อยเกตถึงว่าล่ะ
ถึง
หอย
บ่ มาหยิบเอาก็ได้
บอกว่าได้สีให้
เนี่ย กินก่อน
อืม
รีบเลย อาหารกินมากมันจะเหลีย
แม่น
ตอนเช้าดียำฮอดกระดูกเลยเนาะ ทอดกรอบ
เออ มันบ่ได้เลยนกบ้านมันบ่แข็งเลย
บ่ทอดกรอบ คันบ่ทอดเขายำบ่ได้
อืม
อย่าบอกกุยกุยคือว่าหั่นล่ะนกมันนะ
นกพวกนี้ออกจังครับ ต้องใส่ผักหลายๆ
อืม
มันกินของมันเลยนกพวกนี้
อ่า เดินมากแบบไหนฝรั่ง
อืม
ป่ามันกินเหนื่อยๆก็นะ
เป็ดเป็ดมันเอาแซ่บอ่ะ
มันกินเนื้อเอิกตัว
อืม
ฝรั่งมันปลาเราแต่เนื้อเอิกมันปิ้งมาได้หลายๆ มันก็มาปาดแหล่เอา
ยิงมันหลายๆก็แล้วแต่น่ะเอิกนอกนั้นเอาทิ้งหมด
แต่เอิกมัน แต่แต่เอาที่เบิด
นี่เด้อผู้เพิ่นนี่ไปยิงมาเทื่อ สองสามร้อยพุ่นนะ
จานบ่
อืม
โอ้ยมาขายเป็นโตแบบ มาลาบมันคิว เดี๋ยวฮันดีไม่ยิ่งมากนะ
อืม ชิว มันสู้เป็ดในตลาดบ่ได้
เมียน เดี๋ยวตลาดไม่ซื้อแน โอ้โหอย่างแพงเลย ตัวละเก้าพันกว่า
อืม
โอ้
เป็นราคาหรอบ่
แม่น
ยังว่าโต สองโลครับ
ตัวสี่โลคนไหน
สี่โลครับ
อืม แต่สองโลมันแค่สองพันหาสอง
เช็คกับใบนะสด
เขาบ่ขายแล้วว่ะ
ขายเลยบ่ เขาบ่ให้เราไปเดิม
บ่ให้แล้ว
ก็
แต่พูดแล้วเขาบ่ให้
อืม มาเขากินบ่เป็นเนาะ
เดี๋ยวออกข่าวหนาหนึ่ง
ลูกข่าวหนานี่นะ
จับเป็ดถ่ายดูซื่อๆออกข่าวนะ
จับปีกจับขาถ่ายดูซื้อหน้า ทรมานสัตว์นะ เดี๋ยวล่ะ
จับปีกนะฮะ
อืมจับปีกถ่ายดูซื้อนะ
จับปีกก้างซื่อๆว่าไผเป็ดใหญ่กว่ากันเพิ่นว่า
ใครเห็นเหมือนกันเขาไปฟ้องว่าแบบนี้
คนไทยนะ
ลงมาเอง
อืม คนไทย เขาแชร์ในอันนี้ไหมใน Facebook
อ๋อ
บ่แม่น Facebook เจ้าของดอกว่า
เขายังถือมาคริสต์มาสพอดี
เนาะหนาหยังก็ตามมันดอก
เราโทษพี่น้องมามาแซ่บ
มีอันนี้อยู่ ของไปซื้อจากฟาร์มเนาะ
อืม ฟาร์มเมื่อวานแต่ว่าว่าเวทหายว่ะ
อืม มันคนละฟาร์ม
เอาคนละฟาร์มบ่ว่าเป็ดหาย
เออมันบ่ได้ว่าฟาร์มมันเด้ล่ะ
อ๋อ
มันก็ยังว่าซื้อจากฟาร์มมันอยู่มันก็ยังว่า ซื้อมาเงินให้แท้ๆมาว่าเป็ดให้ตามขาฮอดเรือนพู้นติเนาะ <laughs> ก็จังซั่น
ส่วนของเราคือคากดเนาะ
อืม เรื่องว่า
ว่า ทุกเหี้ยนแล้ว
เป็นไง
คือเป็ดเนี่ย
อืม
พวกเขาสั่งอีกก็มี
บ่ทุกเรือนแหล้วผู้เขาสร้างอีกเอามาขายอีก
ส่วนในเมืองตังอยู่เนาะ
มาเฮ็ดขายอีก
มันกินเป็นแต่แสบนะครับ
อยากจั่งใดล่ะใส่เข้าไปเด้อนะ
พี่มันกินแต่แสบดีมันแสบแล้วกินแสบ มันก็กินจะเวทเนาะ แล้วโทรหานี่บ่
ว่ามันมีแต่มันเทา
มันกลับมันยังเมืองเอาเหนืองัวไม่เด้ออีพอเนาะ
อืมเอาค่าเบี้ยมานำแหน่เด้อบ่ว่า เอาแต่เนื้องัวบ่ค่าเบี้ยยังบ่ทันจ่ายอยู่บ่วะ
จักสองโล
ฟังหน่อยโว้ยฟังหน่อย มันจะได้สี่ห้าโล
เอาตอนเดียวบ่ว่าสองโล กินผู้เดียวนี่
แล้วก็สิประหยัด
รสชาติจ๋าจานอยู่ครับบ่ทันได้รสชาติอยู่
ว่าเดี๋ยวเราบ้านไหนรสชาติเลย
จักจืดจักจางจักเค็มจักอันนี้แหม บ่ได้อีหลีเดะเอือก
โอ้ตัวนี้จ้าจันอยู่เลย
นี่เฮ็ดเลย
อืม
อืม จ้าจัน
เผ็ดทั้งสองนั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ได้รสชาติ
บ่
ความจืดความเค็มความอันนี้มันแหม ปากมันอมน้ำยาล้างปากของหมอ
โอ้
จ้าจ้าในเพชรเลยเนี่ย
เผ็ดเดี๋ยวกัน
เออแต่ว่าเผ็ดมันได้อยู่ความเผ็ดนั่นแต่ว่าความแซ่บความหยังมันบ่มีแหม มันจืดๆอยู่ แล้วถ้าข้อยสิให้เจ้าซิมบ่
โอ้ย
ย้านข้อยใส่หลาย แค่ไหนกินของร้อนๆไว้ซั่นเนื้อยอกเนื้อย่างไว้ซั่นนะ
อืม
แล้วมันดับกลิ่นอันนี้พวกนี้ออก
โอ้ยอิ่มเว้ย
อืม
อิ่ม ผมแบบโทษ
เอาติด
โอ้ครับ
เฮ็ดเว้ย มันกรอบอยู่ใน
เฮ้ย หาใครเวียน
เอามาใครไม่มีแล้ว
ไปหาซักมาหาใครไป
มันก็รส
ปลาตายแล้ว มันนั้นมาขี่จักรยานล้มบ่เลือดแตกนะท่ายาเหลือง โอ้ครับ เห็นหน้าหิวข้าวแล้วคนว่า แล้วข้าวเหนียวห้อยเกลือให้กินปั่นไง
มันกินได้ได้อะไรอีก ที่เขาซื้อกินได้
ดูมันยำได้ด้วยเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้เยอะครับ
อืม
แค่ดีปะนั่น
โอ้เผ็ดจนผากเลยแบบนี้
พริกแห้งก็พริกสด
ติ๊กบ่ ติ๊กบ่เคยกินเผ็ดเหรอ
กินมากินเผ็ดครับ
เหรอ
กินเผ็ดแล้วเหงื่อออกนะผม
หน้านี่ก็บ่กินเผ็ดบ่มีแรงได้เฮ็ดงานนะครับ
ข้าวต้มกบ
เขามีได้เปล่า
โอ้ยอิ่มแล้วเนี่ย
กินจนสิเหี่ยแตกยังบ่ทันได้รสชาติในปาก
โอ้ย
นี่อะ อยู่ซื่ออยู่จืดๆอยู่อืม
ต้องเข้มๆดิฉัน
จัก
โอ้ยนวดพอดีเลยพี่
อยู่ซื่อเด้บ่เว้าถึง
จากแล้วเพิ่นว่าว่ามึงรสชาติเพิ่นว่า
บ่มันอมยานั่นแหม
อมยา
อืม
อืม
ไปถอนแขวมา
ปากเป่า
อืมปากของพาม
ปากเป่าแล้ว
ความเผ็ดมันได้อยู่ครับความแอะบ่มี
ประเทศต่อโทษบ่ได้ เขาสิไปงานมีงานบ่เพราะว่าได้ที่แล้วบ่
บ่มีดอกงานเนาะ
เนาะไปส่งบ่ก็
เนาะ
บ่ได้สิ้นเดือนได้บ่ บานบ่ได้หม้องพุ่นเป็นแป้นบ่
อยู่ไส
กลางเดือนน่ะ
อยู่ไส
อันนั้นตกหน่อยที่ว่าผู้พัดหานั่น ยังเป็นฟางเขาซื้อแม่นบ่ บ่แม่นกลางเต็นท์
อืมสิไปร้องของร้องเพลงกันจั่งใด
อืม
กลางเรื่องแม่นบ่
อืม
แข็งเลยนก
นกบ่ดูแข็งกบมันดูแข็ง
มันก็มีตัวแข็งมันก็มีตัวแข็งตัวอ่อนนั่นล่ะ
เอาไป
แซ่บๆนี่กันแต่บ่ทันได้รสชาติดอก <laughs> จืด <laughs> อ่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ